สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทย วันนี้ก็เป็นคลิปที่แปดของช่องแล้วนะฮะ เอ่อ เราจะโพสต์คลิปทุกๆวันนะครับ เอ่อ วันนี้ที่นำมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ชมคือ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ รุ่นเสือหมอบนะฮะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่เป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่นะฮะ จอมโจรเมื่อสมัยก่อนที่มีชื่อเสียงที่ก็เอามาทำหนังทำละครกันโด่งดังนะครับ นะฮะ แล้วก็ อันนี้คือพระอาจารย์ของตีใหญ่เลยนะฮะ อันนี้ที่นำมาให้ดูเนี่ย เป็นพิมพ์ จีวรปิ้นนะครับ จีวรแลบอะฮะ ตรงด้านนี้ฮะ เห็นไหมฮะ จะมีแลบอยู่มาหน่อยนึง เป็นรุ่นนิยมนะฮะ พิมพ์นิยมที่เขาเล่นกันก็คือเนี่ยครับ พิมพ์นี้ครับ การดูก็คือเนี่ยฮะ คมชัดนะฮะ เหรียญตึง นะฮะ แล้วก็มียันมะอาอุนะฮะ ขนาดเสือยังต้องหมอบนะฮะ สำหรับพระอาจารย์สุด หลวงปู่สุด แล้วก็เขียนว่า พระครูสมุทรธรรม สุนทรนะฮะ วงเล็บสุด วัดกาหลงครับ โอ้โห นี่เป็น เป็นรูปยักษ์นะฮะ สวย หูเจาะจะใหญ่นะฮะ ด้านหลังก็ เนื้อจะปิ้นออกมานะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นแอ่งนะฮะ ปั๊มเป็นแอ่งลงไปแล้วก็มีขอบปิ้นออกมาจากการปั๊ม เล็กน้อย แล้วก็ยันตะกร้อนะฮะ ซึ่งเป็นยันประจำตัวของพระอาจารย์สุดนะครับ หลวงปู่สุด เนี่ยฮะ เหรียญคมชัดตึงนะฮะ สวยงาม ลวดลายสวยงามนะฮะ เสือยังหมอบนะฮะ นี่คือที่มานะฮะ อันนี้เป็นเหรียญของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ บล็อกนิวร เอ่อ บล็อกนิยมนะฮะ จีวรแลบ นะฮะ จดจำใบหน้าท่านนะฮะ เพราะว่าของปลอมเขาจะทำเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะไม่เหมือน นะฮะ สังกติแลบ นะ จีวรแลบตรงสังกติเนี่ย สวยงามครับ เออ ของของ หลวงพ่อสุดเนี่ยนะฮะ เขา ครอบคลุมทุกด้านนะฮะ สำหรับเอ่อ เมตตามหานิยมนะฮะ เอ่อเหนียว อยู่ยงคงกระพันคือ ครบถ้วนหมดนะครับครอบคลุมหมด เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ น่าน่าใส่ นะฮะ รุ่นแรกมันก็จะแพงหน่อยรุ่นเสือเพ่น อันนี้ก็ราคายังอยู่ที่ พันต้นๆถึง สองพัน บาทนะฮะ เท่าที่ทราบมานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชมทุกคนนะฮะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่เข้ามาถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์นะฮะ กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน สำหรับคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะฮะ ถ้าไม่ได้ติดธุระอะไร ขอบพระคุณครับ